นามาก้าดอสโตเคเซฮียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tank World วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในโลก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มีความเชื่อมโยงกับประเทศไทย เครื่องบินรบลำนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งเทคโนโลยีด้านการบินทางทหาร ด้วยความสามารถในการรบที่เหนือชั้น ความล้ำหน้าด้านเรดาร์เทคโนโลยีล่องหนและระบบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกยุคใหม่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin ร่วมกับ Boeing และ Northrop Grumman ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ โดยเป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า รุ่นแรกของโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีล่าสุดเพื่อรองรับสมรภูมิทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับเป้าหมายทั้งระยะใกล้และไกล ในขณะที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์สงคราม Electronic Warfare ถูกพัฒนาให้สามารถแทรกแซงสัญญาณศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่ช่วยนักบินในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนภายในเสี้ยววินาที หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor โดดเด่นก็คือความสามารถในการล่องหนหรือ stealth เทคโนโลยีที่ช่วยให้เรดาร์ของศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น โครงสร้างของเครื่องบินถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดี และยังมีรูปร่างที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ในทุกมุมมอง ระบบไอพ่นก็ออกแบบให้ปล่อยไอเสียในรูปแบบที่ลดการตรวจจับจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดของศัตรูอีกด้วย ในส่วนของระบบขับเคลื่อน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับรวมกว่า เจ็ดหมื่น ปอนด์สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบ supercruise โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากศัตรู ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ สองจุดสองห้า มัค ด้านขีดความสามารถในการโจมตี เอฟ ยี่สิบสอง สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด ทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับโจมตีเป้าหมายทางอากาศระยะไกล เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบระยะประชิดและระเบิดนำวิถี จี บี ยู สามสิบสอง เจ ดี เอ เอ็ม สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ระบบอาวุธทั้งหมดถูกซ่อนอยู่ภายในห้องบรรทุกอาวุธเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ เพิ่มความสามารถในการล่องหน ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ประเทศไทยได้มีความเคลื่อนไหวในด้านการพัฒนาอากาศยานทางทหารที่น่าสนใจ แม้ว่าประเทศไทยจะยังไม่ได้มีการจัดซื้อ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีความสนใจอย่างต่อเนื่องในการศึกษาเทคโนโลยีระดับสูงเพื่อใช้ในการพัฒนากองทัพอากาศของประเทศ การที่ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ทางการทหารกับสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน ทำให้มีความเป็นไปได้ในอนาคตหากมีการเปิดให้ส่งออก เอฟ ยี่สิบสอง หรือได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศไทยได้มีการฝึกซ้อมร่วมกับสหรัฐอเมริกา ในหลายครั้งโดยมีการนำเครื่องบินรบหลากหลายรุ่นมาแสดงศักยภาพ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมแสดงสมรรถนะในการฝึกซ้อมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การฝึกซ้อมร่วมครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความสามารถทางยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาคอีกด้วย หากพูดถึงจุดแข็งที่สุดของ เอฟ ยี่สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ นอกจากระบบอาวุธระบบขับเคลื่อนและเทคโนโลยีล่องหนแล้วยังมีระบบเซ็นเซอร์แบบบูรณาการ Sensor Fusion ที่สามารถรวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆทั้งจากในตัวเครื่องและจากเครือข่ายภายนอกมาประมวลผลเป็นภาพรวมสถานการณ์ทำให้นักบินสามารถรับรู้ข้อมูลได้รอบด้านตลอดเวลา อีกทั้งระบบ เอ ไอ ยังช่วยประเมินความเสี่ยงและเสนอแนะการตอบโต้แบบเรียลไทม์ ถือเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีมนุษย์กับเครื่องจักรอย่างลงตัว ด้วยความล้ำหน้าของเทคโนโลยีเหล่านี้ ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีใครเทียบได้ในยุคปัจจุบัน แม้แต่เครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า รุ่นอื่นๆ ก็ยังมีจุดที่ด้อยกว่าในหลายด้าน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางอากาศของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรทั่วโลก สุดท้ายนี้การที่ประเทศไทยได้มีโอกาสสัมผัสเทคโนโลยีของ เอฟ ยี่สิบสอง ไม่ว่าจะในเชิงการฝึกซ้อมหรือในอนาคตหากมีการจัดซื้อเข้าประจำการจริง ก็จะเป็นการยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศและรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้อย่างมาก